เจ็ดครับตรงเป๊ะครับ
คันต่อไปนะครับหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับ
วีรยุทธ์ครับ
เดี๋ยวเบิร์นยางเลยนะครับ
บุญแทนครับแม่ขออภัยครับตายาวสายตายาวนะครับขออภัยนะครับ วีรยุทธ์ครับบุญแทนครับจากอู ช่างโต้งอะไหล่ซิ่งครับมาครับคันนี้อยู่ใน
ช่างโต้งอะไรซิ่งนะครับ
รถบอดี้ตอนเดียวที่ขาว
หนึ่งจุดเก้าโบเดิม
มีอะไรเกิดขึ้นครับ เหมือนเหมือนนะเหมือนนะเหมือนเลยครับ
น่าจะเกียร์หลุดครับ อ่าเข้าได้นะครับเข้าได้
เหมือนมีอะไรเกิดขึ้น
รถสั่นนะครับตอนนี้ติดน่าจะเข้า
อ๋อ มันดังต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กคืออะไร นี่ครับจากโดรนครับจากทีมงานบ็อกซ่านะ โดรน
หนึ่งจุดเก้าโบเดิมนะครับ
แล้วขอขอบคุณทีมงานครับทีมงานบ็อกซ่านะครับ
ช่างโต้งนะครับ
สื่อ
มาดูกันนะครับว่า จะวิ่งอยู่ที่เวลาเท่าไหร่นะ
ว้าวเกียร์ ดี
หกสิบฟุตน่าจะสองศูนย์นะครับ
ใช้ได้ โอ้โหแม่งมี เทปพันเกลียวด้วย มึงต้องลืม
สามสี่นะครับ
ลักษณะนี้มึงลืม
หนึ่งสามสี่
สามสี่ศูนย์ครับ